เหตุให้เกิดทุกข์ในอริยสัจ กาตมันจะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ภิกษุทั้งหลายเหตุให้เกิดทุกข์ในอริยสัจนั้นเป็นอย่างไรเล่า ยายังตัณหาโปโนภวิกา ความทะยานอยากอันใด ทำความเกิดใหม่เป็นปกติ นันทิราคะสหคตา เป็นไปด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน ตัตราตัตตพินันทินี มักเพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆ เสยทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ความทะยานอยากในกามความอยากมีอยากเป็น ความไม่อยากมีอยากเป็น สาโคปนิสาภิกขเวตัณหากัตถอุปัชชมานาอุปัชชติ ภิกษุทั้งหลายก็ความทะยานอยากนั้น เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่ไหน กัตถานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่ไหน ยังโลเกปิยรูปังสาตรูปัง สิ่งใดมีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก อิเทสาตัณหาอุปัชชมานาอุปัชชติ ความทะยานอยากนี้ เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทธานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น กินจโลเกปิยรูปังสาตรูปัง ก็อะไรเล่ามีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก จักขุวาโสตังวาคานังวาชิวหาวากายโยวามโนวา ตาก็ดีหูจมูกลิ้นกายหรือใจก็ดี โลเกปิยรูปังสาตรูปัง มีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก อิทเทสาตัณหาอุปัชฌมานาอุปัชฌติ ความทะยานอยากนี้ เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทธานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น รูปาวาสัทธาวาคันธาวารสาวาโผฏฐัพพาวาธัมมาวา รูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่ถูกต้องกาย หรืออารมณ์ที่เกิดกับใจทั้งหลาย โลเกปิยรูปังสาตรูปัง มีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก อิทเทสาตัณหาอุปัชฌมานาอุปัชฌติ ความทะยานอยากนี้ เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทธานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น จักขุวิญญาณังวาโสตวิญญาณังวาคานวิญญาณังวาชิวหาวิญญาณังวากายวิญญาณังวามโนวิญญาณังวา ความรู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจ โลเกปิยรูปังสาตรูปัง มีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก อิทเทสาตัณหาอุปัชฌมานาอุปัชฌติ ความทะยานอยากนี้ เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทธานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น จักขุสัมผัสโสวาโสตสัมผัสโสวาคานสัมผัสโสวาชิวหาสัมผัสโสวากายสัมผัสโสวามโนสัมผัสโสวา การกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจ โลเกปิยรูปังสาตรูปัง มีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก เอเทสาตัณหาอุปัชฌมานาอุปัชฌติ ความทะยานอยากนี้เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทธานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น จักขุสัมผัสสชาเวทนาวาโสตสัมผัสสชาเวทนาวา ฆานสัมผัสสชาเวทนาวาชิวหาสัมผัสสชาเวทนาวา กายสัมผัสสชาเวทนาวามโนสัมผัสสชาเวทนาวา ความรู้สึกเกิดแต่การกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจ โลเกปิยรูปังสาตรูปัง มีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก อิทธิสาตัณหาอุปัชฌมานาอุปัชฌติ ความทะยานอยากนี้เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทธานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น รูปสัญญาวาสัทธสัญญาวาคันธสัญญาวารสสัญญาวาโพธพสัญญาวาธัมมสัญญาวา ความจำหมายในรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่ถูกต้องกาย หรืออารมณ์ที่เกิดกับใจ โลเกปิยรูปังสาตรูปัง มีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก อิทธิสาตัณหาอุปัชฌมานาอุปัชฌติ ความทะยานอยากนี้ เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทธานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น รูปสัญเจตนาวาสัทธสัญเจตนาวาคันธสัญเจตนาวา รสสัญเจตนาวาโพธัพพสัญเจตนาวาธัมมสัญเจตนาวา ความนึกถึงรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่ถูกต้องกาย หรืออารมณ์ที่เกิดกับใจ โลเกปิยรูปังสาตรูปัง มีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก อิทธิสาตัณหาอุปัชฌมานาอุปัชฌติ ความทะยานอยากนี้ เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทธานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น รูปตัณหาวาสัทธตัณหาวาคันธตัณหาวารสตัณหาวาโพธพตัณหาวาธัมมตัณหาวา ความทะยานอยากในรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่ถูกต้องกาย หรืออารมณ์ที่เกิดกับใจ โลเกปิยรูปังสาตรูปัง มีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก เอเทสาตัณหาอุปัชฌมานาอุปัชฌติ ความทะยานอยากนี้ เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทธานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น รูปวิตกโกวาสัทธวิตกโกวาคันธวิตกโกวารสวิตกโกวาโพธัพพวิตกโกวาธัมมวิตกโกวา ความครุ่นคิดในรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่ถูกต้องกาย หรืออารมณ์ที่เกิดกับใจ โลเกปิยรูปังสาตรูปัง มีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก อิเทสาตัณหาอุปัชฌมานาอุปัชฌติ ความทะยานอยากนี้ เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทธานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น รูปวิจารโรวาสัทธวิจารโรวาคันธวิจารโรวารสวิจารโรวาโพธัพพวิจารโรวาธัมมวิจารโรวา ความไตร่ตรองต่อรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่ถูกต้องกาย หรืออารมณ์ที่เกิดกับใจ โลเกปิยรูปังสาตรูปัง มีสภาวะเป็นที่รัก มีสภาวะเป็นที่ยินดีในโลก เอเทสาตัณหาอุปัชฌมานาอุปัชฌติ ความทะยานอยากนี้ เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น อิทานิวิสมานานิวิสติ เมื่อจะตั้งมั่นย่อมตั้งมั่นในที่นั้น อิทังบุจจติภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า เหตุให้เกิดทุกข์ในอริยสัจ